หลับตา แล้วปล่อยร่างกายนายไปตามสัญชาตญาณ ถ้าอย่างนั้นผมจะไม่สุภาพล่ะนะ เชิญสนุกได้เลย น้องเจ็ด น้องเจ็ดอยู่ไหน ออกมากับฉันหน่อยสิ ฉันจะเอาของที่ระลึกไปให้ชายชราในหมู่บ้าน เธอพาไปซื้อหน่อย สาวๆพวกนั้นออกไปทำธุรกิจกันหมดแล้ว และเหลือเธอเพียงคนเดียวที่บ้าน พี่สาวเจ็ด อาจารย์กำลังเรียกคุณอยู่ ปล่อยเขาไว้คนเดียวนั่นแหละ ทำต่อเลย พี่คิดว่าผมจะยังปล่อยตัวเองไปตามสัญชาตญาณภายใต้เสียงของท่านอาจารย์ได้เหรอ น้องเจ็ด น้องเจ็ด ออกมาเร็วเข้า ชายชราตัวเหม็นนั่น เขาแค่อยากทำลายธุระของฉันโดยตั้งใจ ใช่ ครั้งนี้และครั้งสุดท้ายด้วย น้องเจ็ด เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว หยุดตะโกนได้แล้ว อาจารย์คะ ไปไหนคะ จะซื้ออะไรคะ ไม่สำคัญหรอก ไม่เป็นอะไร มันขึ้นอยู่กับเธอ อาจารย์ ท่านตั้งใจใช่ไหม เพราะอะไรล่ะ น้องเจ็ด ในแง่ของความสามารถ เธอมีความสามารถอย่างมาก และเป็นลูกศิษย์ที่ทำให้ฉันพอใจ ในแง่ของภูมิหลัง และทรัพยากรทางการเงิน ตระกูลกูของเธอ แข็งแกร่งที่สุดในเมืองหลงเฉิง รูปร่างหน้าตา ฉันเชื่อว่าเธอมีความมั่นใจอย่างแน่นอน แต่เธอไม่คู่ควรกับเขา ฉันไม่คู่ควรกับเสี่ยวเฟิ่งเหรอ อาจารย์ ใช่ เธอไม่คู่ควรกับเขา และแม้ว่าเธอจะไม่แสวงหา สถานะของเธอ ก็ไม่สามารถขัดขวางความก้าวหน้าของเขาได้ พรุ่งนี้เขาจะไปที่เมืองหลวงของจักรวรรดิเพื่อเริ่มการฝึกฝนร่างกาย รากฐานของหยวนหยานนั้นสำคัญมาก หากเธอต้องการทำลายวัยเด็กของเขา และทำลายอนาคตของเขา ฉันจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น ไม่ ไม่ นั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของฉัน ฉันจะทำลายอนาคตของเสี่ยวเฟิ่งได้ยังไง ฉันแค่อยากทิ้งความทรงจำที่สวยงามไว้ให้กับตัวเอง โอเค แน่นอนว่าฉันรู้ว่าเธอจะไม่มีวันทำร้ายเขาทางด้านจิตใจ และตอนนี้ฉันชัดเจนแล้วว่าทำไมฉันถึงหยุดเธอ เข้าใจใช่ไหม ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นหลังจากที่เสี่ยวเฟิ่งถึงจุดสูงสุดแล้ว ฉันจะขอในสิ่งที่ฉันต้องการได้ไหม เขามีหนทางข้างหน้าอีกยาวไกล และใครจะรู้ว่าใครมีคุณสมบัติที่จะยืนเคียงข้างเขาในท้ายที่สุดล่ะ แต่ฉันจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ นี่แหละนิสัยของน้องเจ็ดที่ฉันชอบจริงๆ อาจารย์ ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ในคืนนั้น นายต้องออกเดินทางพรุ่งนี้ ฉันไม่คิดว่านายจะไปจากเมืองหลงเฉิงเร็วขนาดนี้ นายอดเห็นฉันเตะหลงหลัวหลานออกไปเลย ฉันขอให้เธอประสบความสำเร็จ และอย่าปล่อยให้ฉันรักษาดวงตาของเธออย่างไร้ประโยชน์ล่ะ นายกำลังจะไปทำอะไรอยู่ในเมืองหลวงของจักรวรรดิหรอ ไม่มีอะไรหรอก แค่เปลี่ยนสภาพแวดล้อม ขอบคุณที่ชวนฉันมากินมื้อเย็น และไปส่งฉัน ฉันอิ่มแล้ว เธอไปส่งฉันได้เลย หลัวเฟิ่ง นายช่วยอย่าไปเมืองหลวงได้ไหม ไม่ได้หรอก ฉันจะออกเดินทางพรุ่งนี้แต่เช้า จะดีกว่าไหมที่จะอยู่กับฉัน ไม่ แค่นั่งลงแล้วขับรถ และอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย ฮึ วันนี้ฉันใส่ชุดที่มั่นใจที่สุดเป็นพิเศษ แต่มันกลับไม่ดึงดูดเขาเลย ให้ตายเถอะ ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องทำให้สำเร็จ เป้าหมายที่ฉันต้องทำให้สำเร็จ ฉันจะไม่หยุดอยู่กับที่ ฉันหยุดไม่ได้ จริงเหรอ ฉันขอให้นายประสบความสำเร็จเหมือนกัน ตั้งแต่ฉันยังเด็ก ฉันหลงยี่หลาน สามารถได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการได้อย่างง่ายดาย เป็นแค่เขา ดูเหมือนว่าฉันจะไม่สามารถ ตกลงไปขนาดนี้ เธอยังจะรอดอีกเหรอ ฉันเดาว่าไม่มีปัญหาแล้ว ลงไปดู เราต้องการเห็นศพ หลงอี้หราน เฮ้ หลงอี้หราน เธอโอเคไหม ละหลัวเฟิงไม่เป็นอะไร แย่จริงๆ นะ นายเป็นใคร คือคนที่ต้องการชีวิตของเธอ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ